โอเคนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปชมคลิปโปรในวันนี้ ผมก็มีช่องดีๆมาฝากนะครับ ชื่อช่องว่า m s e r หรือ T199K นะครับผมช่องนี้จะทำช่องเกี่ยวกับแจก ID Line Ranger นะครับผมส่วนลิงก์ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม
โอเคนะครับ ก็มาอยู่ที่หน้าเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สังเกตว่าคลิปนี้ผมก็จะไม่ได้สอนนะครับ คลิปสอนก็ถ้าอยากดูก็ไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับ ผมก็มีทำไว้ให้เกือบทุกคลิปเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นโปร stage วิ่งนะครับผม stage event มีคนเรียกขอมานะครับผม ผมก็จัดให้ตามคำขอเลยนะครับผม ให้เรากดเปิด GG นะครับ เลือก Line Ranger นะครับผม แล้วก็กด Play ไปนะครับผม จากนั้นให้เลือกสคริปต์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ตัวลิงก์สคริปต์นี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับผม แล้วก็กดปฏิบัติการไปนะครับผม กด Open นะครับผม โอเค ผมก็จะมีคำเตือนก่อนนะครับผม ก่อนที่จะเล่นนะ มันก็มีสิทธิ์โดนแบนได้นะครับผม โอเค มาหน้าสคริปต์หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ให้เรากดเปิดนี่นะครับผม Stage Event นะครับ จากนั้นให้เรากดเริ่มเล่นไปเลยนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม โปร Stage Event นะครับผม ถามว่ามันมีสิทธิ์โดนแบนไหมก็มีนะครับผม แต่อันนี้ผมก็ทำฟังก์ชันไว้ให้แบบเผื่อนะ โอกาสโดนแบนผมคิดว่าน่าจะประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม ผมว่าอันนี้ไม่น่าโดนนะครับผม ก็คะแนนต่อรอบก็จะประมาณ 400 ถึงประมาณ 800 นะครับผม ตามความเร็วการวิ่งของ Ranger นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ 600 ก็เป็น 6,000 ต่อรอบนะครับผม ส่วน ID นี้ก็หลังจบ stage วิ่งนะครับผม ผมก็จะว่าจะลองปั้นดูนะครับผม แล้วก็ทำเป็น EP ปั้นนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับผม